เบลก็ตรงเบลก็เป็นผู้หญิงที่สวยแล้ว แต่เราทำงานกันแล้วเราก็ค่อนข้างที่จะแบบ เหมือนกับอย่างที่บอกแหละมันสนิทกันแล้วก็เห็นกันแบบหลายๆด้านหลายๆมุมแล้วอ่ะจนแบบ เหมือนเคยอยู่กับแฟนแล้วบางทีตอนแรกก็เขาหล่อเหลือเกินเขาสวยเหลือเกินอะไรเงี้ยแต่พอเป็นแฟนไปแล้วเริ่มธรรมดามันกลายเป็นความผูกพันที่แบบคบกันเป็นแบบเพื่อนใช่ไหมมันจะเป็น feel นี้กับผมกับเบลผมก็มองเบลอย่างนั้นเหมือนกันก็คือ ตอนที่ยังไม่ได้ทำงานกันแบบต่อเนื่องเนี่ยก็มองว่าเขาสวยมากเนี่ยตอนที่ เห็นเบลนะแต่พอเราได้ทำงานกันไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่าเออกลายเป็นแบบน้องสาวอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะเป็นอย่างนั้นไปแทนเลย
แล้วขึ้นไหม
แล้วแต่แล้วแต่
ขึ้นไหมเชียร์แล้วต้องขึ้นไหม
ก็ยังไม่รู้ค่ะ <laughs> แต่ตอนนี้มันก็ดีแบบนี้ไงค่ะ
แต่หมายความว่าคุณจะบอกว่าแหมคือด้วยความเขาสนิทกับเบลเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยจะแบบ
อืม
อาจจะแบบ
เกรงใจเราหรือเปล่าหรือไงไม่กล้าจีบเราหรือเปล่า
เออไปทาง
ไม่เอานะเกรงใจ <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เออ
เบลแล้วคะพอจะเปิดไฟต้อนรับพี่เขาบ้างไหม
โอ้ยก็ ไม่รู้สิมันไม่เคยคุยกันเรื่องนี้มาก่อนเลยอ่ะเพราะว่าตอนนี้ก็มันก็สนิทกันแบบนี้ก็แบบก็มันดีค่ะ <laughs> แบบตีกันมันดี
แต่เบลก็ แต่เบลก็เห็นว่ากระแสคนก็เชียร์เราไม่ใช่แค่คู่จิ้นแต่อยากให้เป็นคู่จริงด้วยนี่ก็เห็นมาตลอด
อืมก็พี่ปอบก็เป็นพี่ที่น่ารักคนหนึ่งแหละค่ะแต่ว่าเราไม่ได้ยังไม่ได้มองไปในแบบจุดไหนหรือว่าถ้าแบบเออเป็นอีกแบบนึงจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยยังไม่เคยคิด ค่ะ
แต่เมื่อกี้พี่โป๊ปเขาพูดว่าเออเราก็คือสเปคอยู่นะ
สวย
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 เขาก็ชอบคนสวยทั้งนั้น
เออ
คนสวยมีเยอะแยะเลยตอนเนี้ย
ตอนนี้ยังไงชงไม่ขึ้นเนาะหรือยังไง ชงกันไปก่อน
สำหรับตัวเบลเองแบบไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นหรอกแบบตัวเบลอะตอนเนี้ยแบบสบายใจแบบนี้ happy แบบนี้ค่ะ
เราอยู่นิ่งๆติดงานไหมคะเพราะสวยขนาดนี้เนาะ
ไม่รู้สิมันก็แบบมันก็ได้เรื่อยๆนะ <laughs> ตอนเนี้ย
จริงๆมีคนเข้ามา
ค่ะ
ตั้งแต่ พี่ได้เจอเบล ดอกไม้ทุกดอก ก็ ล้วนเป็นดอกรักเลย
เหตุผลมากมายหลายๆอย่างเลยต้องปิดบังข้างในที่ฉันเป็นสิ่งที่เธอเห็นมันอาจไม่ชัดเจนว่าตัวฉันต้องการอะไร สิ่งนั้นที่ใจต้องการบอกยังต้องหลอกตัวฉันเองไม่พูดไปวันว่าเธอคิดเป็นอื่นคิดไปไกลว่าฉันไม่จริงใจกับเธอ ไม่ใช่ความลับแต่ยังบอกไม่ได้ ก็ต้องค ยับยั้งหยุดและห้ามใจไม่ใช่คำนั้นมันไม่ดี หรือเป็นอะไรที่ทำให้เธอเสียใจไม่นานก็ช้า ทั้งหัวใจก็ต้องเป็นของของเธออยู่ดีช่วยรอได้ไหมแค่รอก่อนรอไม่นานคนดี ไม่นานก็ช้า ทั้งหัวใจก็ต้องเป็นของของเธอคนนี้สิ่งที่เก็บไว้ข้างในที่เธอค้ำใจเต็มที่ ไม่นานก็จะรู้เอง พอรู้หัวใจของเธออยู่ไม่ต้องเปิดดูก็พอจะเข้าใจสิ่งที่เรานั้นรู้สึกลึกลงไปไม่มีอะไรที่ต่างกัน ไม่ใช่ความลับแต่ยังบอกไม่ได้ ก็ต้องคอยยับยั้งหยุดและห้ามใจไม่ใช่คำนั้นมันไม่ดี หรือเป็นอะไรที่ทำให้เธอเสียใจไม่นานก็ช้า ทั้งหัวใจก็ต้องเป็นของของเธออยู่ดีช่วยรอได้ไหมแค่รอก่อนรอไม่นานคนดี ไม่นานก็ช้า ทั้งหัวใจก็ต้องเป็นของของเธอคนนี้สิ่งที่เก็บไว้ข้างในที่เธอค้ำใจเต็มที่ ไม่นานก็จะรู้เอง ไม่ใช่ความลับแต่ยังบอกไม่ได้ ก็ต้องคอยยับยั้งหยุดและห้ามใจไม่ใช่คำนั้นมันไม่ดี หรือเป็นอะไรที่ทำให้เธอเสียใจไม่นานก็ช้า ที่หัวใจก็ต้องเป็นของของเธออยู่ดีช่วยรอได้ไหมแค่รอก่อนรอไม่นานคนดี ไม่นานก็ช้า ทั้งหัวใจก็ต้องเป็นของของเธอคนนี้สิ่งที่เก็บไว้ข้างในที่เธอค้ำใจเต็มที่ ไม่นานก็จะรู้เอ ไม่นานก็ช้า ที่หัวใจก็ต้องเป็นของของเธออยู่ดีช่วยรอได้ไหมแค่รอก่อนรอไม่นานคนดี ไม่นาน